สวัสดีครับ ผมฟอร์ดจาก MotoRival ตอนนี้ผมอยู่ที่จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนะครับเป็นประเทศที่ขับรถบนเลนซ้ายของถนนเหมือนกับประเทศไทย แต่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทั้งที่ประเทศอินโดนีเซียเคยถูกปกครองโดยเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นประเทศที่ขับรถบนเลนขวาของถนน เราต้องอธิบายกันก่อนครับว่าที่จริงแล้วประเทศส่วนใหญ่บนโลกเมื่อสัก สองร้อย ปีก่อนเนี่ยขับรถบนเลนซ้ายของถนน ที่จริงต้องบอกว่าเดินทางด้วยม้าบนเลนซ้ายของถนน ซึ่งประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เข้ามาปกครองอินโดนีเซียตอนแรกก็เป็นแบบนั้นครับ แต่ในเวลาต่อมาเนเธอร์แลนด์ถูกบุกยึดครองโดยฝรั่งเศส ซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยแหละครับเป็นผู้ที่นำการเดินทางสัญจรบนเลนขวาของถนนเข้ามาสู่เนเธอร์แลนด์ แต่ถึงแม้ฝรั่งเศสจะเปลี่ยน การเดินทางสัญจรบนถนนของประเทศเนเธอร์แลนด์แผ่นดินใหญ่ไปแล้ว แต่อินโดนีเซียที่เป็นอาณานิคมที่อยู่อีกฟากโลกก็ไม่ได้เปลี่ยนตามครับ นั่นคือเหตุผลที่อินโดนีเซียยังคงขับรถเลนซ้ายบนถนนเหมือนกับประเทศไทย เราจะยังอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียกันอีกหลายวัน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ทั้ง Facebook Page MotoRival แล้วก็ YouTube Channel MotoRival ครับ เราจะมีคลิปแบบนี้มาอีกมากมายแน่นอน